สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กับผมเหนือน้อย Channel นะ วันนี้เราไม่มีคลิปทำทุกคน เราก็เลยจะมาเล่นเกม ROV นะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันในเกมนะทุกคน เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อน เอาไง ปัดขึ้นเนาะ ครับน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมนะครับ กินขนมกันแป๊บนึง บ้าเขาบอกว่ากินขนม ตอนนี้เราอยู่หน้าเกมนะ ตัวที่พี่จะใช้ก็จะเป็นแวนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้แวนนะครับ อันนี้ใครเนี่ยเชิญมา ไปเล่นกับเขาดิ ทุกคนเมื่อกี้นี้ผมตัดเสียงออกนะ เพราะว่าเผื่อมันติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเสียงออกแล้วใส่เป็นเสียงเพลงแทน เน็ตตุยมาก 2 ขีด Very good ถ้ามีเสียงเพลงมาอีกเดี๋ยวจะขอปิดเสียงกันนะ มาทุกคนตอนนี้เราก็ปิดเสียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝั่งเขามีฟอร์เรนว่ะ เดี๋ยวผมหาเข้าป่าก่อน เพราะเราเอาป่ามานะทุกคนเราต้องมาฟาร์มนะครับเพราะเราเอาป่ามา เราต้องฟาร์มเอาของ นี่พี่มาประมาณรอบเดียวตาเดียว ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว เอามันเอามันเอามันเพื่อนเอามันเอามัน แตกหนึ่ง แตกสอง วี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  เอามังกรดีกว่าทุกคน ปิดเสียงแล้วแม่งรู้สึกเงียบๆแล้วไม่ชินเลย แต่ไม่เป็นไรนะ เราปล่อยให้เพื่อนเราตีไปแล้วเราตีมังกรนะ อุ้ย เราออกไม่ได้นะครับทุกคนฝั่งนี้ เราจะเล่นกันไปชิวๆมันมาแล้ว ถอยถอยถอย เพื่อนตายเปล่าเนี่ยมึงเนี่ย ดูหน้ามึงดิตอนเนี้ย อุ้ยตายเพื่อนหาย เพื่อนไม่ช่วย มาทุกคนไป เราลุยกันต่อเราต้องชนะ อาจจะมี2เกมก็ได้นะถ้าเกมมันแบบสั้นๆนะ แต่อาจจะมี2เกมก็ได้เพราะว่า 3-3 เวลามันสั้น ตอนนี้มันมี2ตัว ไม่สามารถสู้มันได้ เพื่อนโอ้โห บัตเตอร์ไฟยืนเฉยเลย ไม่ยอมช่วยเลย อ้าวฝั่งกูไม่ใช้บัตเตอร์ไฟเหรอวะ ฝั่งกูมีโจ๊กเกอร์กับวีล่าดีกว่าลืมไป ตอนนี้เราตี400นะทุกคน เราตี400 แตก แม่งเอ้ยมันมาแล้ว นี่แตก ไม่ต้องห่วงมันบอกว่าให้ลุมฟารินนะทุกคน แต่ผมจะไม่ลุมนะผมจะตีป้อมมั้ง แมนแมนแมน เราเป็น carry เราจะนำไม่ได้ เราต้องให้พวกบงพวกแท้งนำจำไว้เราอยู่หลังดีกว่า10 วอวาศาสตร์ เอามัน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  เรามีศักดิ์ศรีพอเราที่เราจะไม่ตีป้อมเราจะปล่อยให้คลิปตี แต่เพื่อนเราอาจจะไปตีก็ได้ใครจะไปรู้ เรามีศักดิ์ศรีแค่เราแค่คนเดียว ตีไปครับตีไป คลิปนี้แทบไม่ต้องตัดเลยนะ ใส่เพลงจบอะไรงี้ ตอนนี้เราได้9แล้วทุกคน เราได้9คิวแล้ว เราได้10คิวแล้ว ตีมันลูกพ่อตี ตี ตีตีป้อมตีตีตี โอ้ย เจ็บ ตีเลือดลดแค่นิดเดียว ตีแม่ง รอซุ่ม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 ดิ ซุ่มไปสิซุ่มไปดิ ซุ่มไปดิ12แล้วเพื่อนอย่าไปตีออกมาออกมา แตก จบแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราเสร็จแล้วนะ ตาเดียวนะครับ เราได้แค่ตาเดียวพื้นที่ในโทรศัพท์จะไม่พอ เราลืมล้างแคทอะไรก่อน เดี๋ยวเรา มาปิดคลิปกันนะทุกคนแป๊บนึง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรนะทุกคน ไว้เจอกัน ไป